3 คู่ล่อเป้าประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวลุงจัดให้แต่ก่อนอื่นฝากรบกวนกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้ากันไว้ด้วยนะครับและหากใครอยากเข้าบ้านใหญ่บ้านเขียวหลังนี้นะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับเข้ามาได้เลยไม่ต้องลังเลไม่ต้องรีรอนะครับที่นี่มีกูรูตัวเทพๆมากมายพร้อมให้คำแนะนำคุณตลอด 24 ชั่วโมงและเป็นบ้านที่ดีและใหญ่ที่สุดณเวลานี้ถ้าคุณเข้าแล้วคุณจะไม่อยากออกครับต่อเป้าคุยหนึ่งครับเป็นบอลอุ่นเครื่องทีมชาตินะฮะสเปนจะเจอกับบราซิลครับในเวลา ตี 3:30 ผลงาน5นัดนะครับสเปนเนี่ยชนะ4แพ้1เพิ่งมาแพ้เกมล่าสุดนี่แหละฮะในการอุ่นเครื่องแพ้โคลัมเบียไป1-0ครับส่วนทางด้านบราซิลครับฟอร์มแย่มาตลอดครับแพ้3เสมอ1ชนะ1เพิ่งจะมาชนะครับชนะนั่นก็คือชนะทีมชาติอังกฤษครับโดยวันนี้นะครับทีมชาติสเปนเนี่ยเขาจะมาในแผน 4-3-3 ครับโดยมีดานิเอล ออฟโม อามาโล โมราตาและนิโก้วิลเลียมสตาร์ทในแดนหน้าครับส่วนบราซิลครับมาในแผนเดียวกันครับ 4-3-3 โดยใช้เปเป้จากปอร์โต้นะฮะสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับโรดิโก้และวินิซิอุสจูเนียร์ในการเล่น 3 แดนหน้าครับในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับสเปนเนี่ยดูจะเสียหน้าไปสักเล็กน้อยนะฮะที่เพิ่งแพ้ต่อโคลัมเบียไป0-1 ในเกมล่าสุดครับแต่อย่างไรก็ตามครับสเปนเนี่ยน่าจะใช้ชุดแกนหลักมากขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่านักเตะบางรายที่เจอโคลัมเบียในวันนั้นได้พักครับส่วนบราซิลน่าจะยังใช้ชุดเดิมและวันนี้ด้วยความที่ใช้ชุดเดิมสม่ำเสมอของบราซิลเนี่ยอาจจะทำให้เกมนี้น่าลุ้นน่าเชียร์กว่าทางด้านสเปนครับถึงแม้วันนี้สเปนจะมาใช้ตัวหลักนะฮะแต่การเข้าขาหรืออะไรมองว่าบราซิลอาจจะดูดีกว่าเพราะนั้นวันนี้ขอมองเป็นท่านรองบราซิลครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่2ครับฝรั่งเศสเจอกับชิลีฮะในเวลา ตี 3ครับผลงาน5นัดหลังสุดนะฮะฝรั่งเศสเนี่ยชนะ2แพ้2เสมอ1โดยเกมล่าสุดครับเพิ่งไปแพ้ต่อเยอรมันมา0-2ครับส่วนด้านชิลีนะฮะชนะ3แพ้2และในเกมล่าสุดที่อุ่นเครื่องไปนั้นเพิ่งชนะแอลเบเนียมา 3-0 ครับโดยวันนี้ครับฝรั่งเศสเนี่ยจะมาในแผน 4-3-3 และอาจจะมีการปรับทัพค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้ใช้นักเตะชุดเดิมที่เล่นกับทางด้านเยอรมันนะฮะส่วนทางด้านชิลีครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับฝรั่งเศสเนี่ยเพิ่งไปเสียฟอร์มเสียหน้าแพ้ต่อเยอรมันมา0-2ครับและเกมนี้ค่อนข้างน่าจะเอาจริงเอาจังเพื่อกู้ศักดิ์ศรีเข้ามาหน่อยและวันนี้เจอกับชิลีครับที่ค่อนข้างฟอร์มใช้ได้ในเกมล่าสุดแต่น่าจะต้านทานฟอร์มของฝรั่งเศสลำบากเพราะนั้นวันนี้ลุงขอมองไปที่ฝรั่งเศสแล้วกันครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่3ครับเยอรมันเจอกับฮอลแลนด์ครับโอ้โหอันนี้คู่บิ๊กแมตช์ในการกระชับมิตรเลยนะฮะไม่รู้จะกระชับมิตรหรือกระชากมิตรนะฮะในเวลา 2:45 ผลงาน5นัดหลังสุดครับทางด้านเยอรมันเนี่ยชนะ2แพ้2เสมอ1ครับโดยเกมล่าสุดเพิ่งโชว์ฟอร์มดีครับชนะฝรั่งเศสมา2-0ครับส่วนทางด้านฮอลแลนด์ครับฟอร์มดีอยู่นะฮะชนะ4แพ้1ครับโดยเกมล่าสุดเพิ่งถล่มสกอตแลนด์ไป 4-0 ครับวันนี้ครับทางด้านเยอรมันเนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับโดยใช้หน้าเป้าเป็นนิคลาสฟุกคูนะฮะและตัวปั้นเกมจะมี2ตัวครับฟอร์เรนเวียสและจาเมามูเซล่าครับทางด้านฮอลแลนด์ครับก็มาในแผนเดิมของเขาครับ 4-2-3-1 เช่นเดียวกับทางด้านเยอรมันนะฮะและวันนี้นะครับในมุมมองส่วนตัวของลุงเนี่ยลุงมองว่าคู่นี้น่าจะสู้กันสูสีถึงแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามลุงมองว่าคู่นี้อาจจะออกเสมอเพราะนั้นลุงมองเป็นท่านรองฮอลแลนด์แล้วกันครับพี่น้องก็จบลงไปครับกับ3คู่ล่อเป้าประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้าไปได้เลยบ้านใหญ่บ้านเขียวหลังนี้ยินดีต้อนรับนะฮะในนั้นจะพบกับกูรูตัวเทพมากมายพร้อมให้คำแนะนำคุณตลอด24ชั่วโมงรีบเข้ามาครับไม่ต้องลังเลไม่ต้องรีรอขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณและเจอกันใหม่คลิปหน้าปุ้ย